สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเปลี่ยนเจ้าตัวท้ายสั้น CBR 650R นะครับสำหรับตัวนี้มันจะต้องใช้ตัวขายึดเสริมด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นขายึดเฉพาะรุ่นของรถเลยเดี๋ยวอย่างแรกเรามาถอดตัวท้ายเดิมออกกันก่อนนะครับแล้วก็มาดูกันเลยว่าจะถอดท้ายเดิมออกยังไงแล้วก็ติดตั้งยังไงกันดี ไปดูกันดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ถอดเบาะออกก่อนเพราะว่าเราจะต้องถอดสายไฟของตัวท้ายเดิมออกด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆถอดเบาะออก พอเราถอดเบาะออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาคลายน็อต2จุดนี้นะครับสำหรับถอดเบาะเพื่อจะถอดปลั๊กของไฟเลี้ยวเดิมออกนะครับเดี๋ยวเราก็มาคลายน็อตออกกันเลย ตัวนี้ก็จะติดตั้งได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าตัวท้ายเนี่ยขายึดเขาจะมีเป็นตัวเฉพาะรุ่นมาให้เราเลย ทีนี้เรามาทำการถอด ตัวท้ายเดิมออกก่อนนะครับ เราคลายน็อตออกแล้วก็ยกเบาะตัวนี้ออกได้เลย สำหรับตัวปลั๊กสายไฟเลี้ยวนะครับเขาก็จะมีอยู่ให้ตรงนี้ เราก็ถอดออก3ตัวนะครับเป็นปลั๊กไฟเลี้ยวแล้วก็ปลั๊กไฟ2ป้ายนะครับ สำหรับตัวสีฟ้านี้ก็จะเป็นปลั๊กของไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับแล้วก็ งัดแล้วก็ดึงปลั๊กออกได้เลย ตัวสายสีขาวนี้ก็จะเป็นของตัวไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับ สำหรับสีเหลืองนี้สีส้มนี้ก็จะเป็นของข้างขวานะครับ อันนี้ถ้าเกิดมันถอดยากเนี่ยเราใช้ตัวเหล็กมาจิ้มเอาออกก็ได้นะครับ ใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กก็ได้ครับงัดตรงนี้ออกหน่อย แล้วเราก็ดึงปลั๊กออกได้เลย หลังจากที่เราคลายปลั๊กออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะมาถอดตัว ท้ายสั้นออกกันเลยดีกว่าครับตัวท้ายสั้นนี้จะมีน็อตยึดทั้งหมด4จุดนะครับจะอยู่ด้านนี้ ฝั่งละ2นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการคลายน็อตออก ตัวนี้จะเป็น ตัวยึดของตัวท้ายเดิมนะครับสำหรับตัว ท้ายแต่งเนี่ยขายึดมันสามารถใส่ได้กับตัวท้ายเกือบทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นขายึดสำหรับ 650R โดยเฉพาะเลย เราก็ค่อยๆคลายน็อตออกนะครับสองฝั่ง พอเราคลายน็อตตัวท้ายเดิมออกแล้วนะครับเราก็ สามารถดึงออกได้เลย ตรงนี้จะเป็นตัวสายไฟที่เราถอดออกนะครับเราก็ค่อยๆเอาสายไฟออกทีละเส้นนะครับ ทีนี้พอเราถอดท้ายเดิมออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปประกอบเจ้าตัวท้ายสั้นกับตัวขายึดอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ สำหรับก่อนเราจะประกอบตัวขายึดสำหรับ 650R นะครับเราก็ประกอบตัวไฟส่องป้ายทะเบียนกับตัวขายึดไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราก็จะมายึดน็อต สำหรับ ตัวขายึดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรายึดน็อตได้2ตัวหรือ4ตัวก็ได้นะครับแล้วแต่เลยสำหรับ ลูกค้าแต่ละคนก็ติดตั้งได้เลยนะครับมันไม่ยากครับสำหรับตัวนี้ ว่าขาเสริมนี้เขาจะทำมาเป็นของเฉพาะรุ่นให้อยู่แล้ว ทีนี้เราก็ขันยึดน็อตให้แน่นอีกทีหนึ่ง ตัวน็อตนี้เราใส่เราหันหัวขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาพับเนี่ยมันจะไปติดตัวขาน็อตมันจะพับได้ไม่สนิทนะครับ สำหรับทีนี้พอเราขันแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับตัวไฟเลี้ยวถ้าเกิดเราจะติดตั้งไฟเลี้ยวไปด้วยเลยเนี่ยเราต้องใส่ขาไฟเลี้ยวก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใส่กับรถอีกทีหนึ่งมันจะใส่ยากขึ้น ทีนี้ผมก็จะใส่ สำหรับตัวไฟเลี้ยวไว้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาประกอบตัวขาไฟเลี้ยวกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปติดตั้ง ตัวไฟเลี้ยวนี้จะให้เป็นปลั๊กต่อมานะครับสำหรับใครที่ไม่อยากตัดสายไฟก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าเราก็จะมีปลั๊กต่อมาใส่เสริมมันจะได้ ง่ายขึ้นด้วยนะครับสะดวกต่อการติดตั้งของเราด้วย สำหรับตัวขาไฟเลี้ยวนี้เนี่ยเรามาปรับแล้วก็ใช้ประแจยึดแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมประกอบไว้เพื่อจะติดตั้งตัวท้ายก่อน สำหรับสายไฟเลี้ยวก็สอดเข้าไปในรูนี้ได้เลย สำหรับตัวท้ายนะครับ พอเราประกอบตัวขายึดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวขาไฟเลี้ยวนี่ผมแนะนำว่าใส่ไว้ด้านหน้านะครับ เพราะว่า มันจะติดกับตัวขานี้พอดี ถ้าเกิดเราไปใส่ทับกันเนี่ย มันจะทำให้การพับเนี่ยครับ มันจะไปติดตรงขาไฟเลี้ยวได้นะครับ ทีนี้พอเราประกอบเสร็จแล้วเราก็สอดสายไฟเข้าไปกับ รูเดิมเลยนะครับ ของตัวท้ายที่เป็นรูของไฟเลี้ยวของเรา กดสอดเข้าไป พอเราสอดขึ้นมาแล้วเราก็ดึง ตัวสายไฟให้สุดก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่ติดตอนเรายึดน็อตของตัวท้ายเรานะครับ สำหรับตัวน็อตยึดนะครับ อย่างที่ผมบอกเราก็ใส่ยึดได้ทั้งหมด4ตัวเลยแล้วทีนี้เราก็มา ยึดให้แน่นกันเลยได้เลยครับ ตัวขายึดนี้เราสามารถใส่ได้กับท้ายหลายรุ่นเลยนะครับ เพราะว่า ตัวขานี้เราต้องมาประกอบกับท้ายก่อนอีกทีนึง สำหรับ 650R นะครับ ก่อนเราจะยึดแน่นนะครับ เราก็มา ปรับตัวขาหรือว่าตัวท้ายให้พอดีก่อนนะครับ เราค่อยยึดแน่นเข้าไปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ยึดน็อตประคองไว้ก่อน สำหรับตัวท้ายเราก็ยึดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมา ยึดตัวขาไฟเลี้ยวอีกทีหนึ่งให้แน่น พอเรายึดเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ดูที่ตัวสายไฟ ตัวสายไฟเขาจะให้เป็นปลั๊กมาแบบนี้ใช่ไหมครับสำหรับตัวกล่อง ไฟกล่องปลั๊กเราก็สามารถใช้ปลั๊กต่อมาเสียบตรงนี้ได้เลยแล้วก็ ต่อกับตัวสายไฟของเราได้เลยนะครับ สำหรับท้ายแม่เหล็กตัวนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยใช้ขายึดเฉพาะรุ่นของ CBR 650R นะครับตัวท้ายก็สามารถพับเก็บได้เลย แล้วก็กางออกได้ปกตินะครับตัวนี้เหล็กจะยึดหนามากแน่นมากนะครับแล้วก็ไม่กางออกเองแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ CBR 650R นะครับแล้วก็ติดตั้งให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมฝากคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับว่าเราจะมาติดตั้งกับรถรุ่นไหนให้ดูอีกขอบคุณครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ